มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาไปสมัครงานที่บริษัทผลิตเกี่ยวกับเหล้า พอเดินเข้าไปในห้องก็จะมีแต่ผู้จัดการระดับสูง มาอยู่เพื่อเป็นสักขีพยาน ในการรับสมัคร ในห้องนี้ก็มีเหล้าหลากหลายชนิด ผู้ชายคนนั้นก็บอกได้หมดเลย ว่าเหล้านี้ผลิตเมื่อไหร่ปีไหน มีผู้จัดการคนหนึ่งเขาคิดพิเรน ก็ให้เลขาสาวไปฉี่ใส่แก้ว คนที่มาสมัครงานคนนั้นก็ชิม แล้วก็พูดขึ้นว่า อายุยี่สิบสาม ท้องได้สองเดือน พอพูดไปแบบนั้นผู้จัดการในห้องตกใจกันหมดเลย นั่งเงียบกริบ คนที่มาสมัครงานคนนั้น ก็คิดว่าคงไม่ได้รับเป็นพนักงานแน่ๆ ก็เลยพูดขู่ไปว่า ถ้าไม่รับผมเข้าทำงาน ผมจะบอกให้หมด ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง พอพูดแบบนั้นออกไปผู้จัดการในห้องทั้งหมด พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย เรารับคุณเข้าทำงานครับ